ค่ะว่าหันนี่โอ้ยจะมันมีส่วนสุแนวเนาะกาฬสินธุ์นี่ถ้าไปเที่ยวคักเที่ยวในอ้อมเขื่อนลำปาวอยู่ที่ลำ
ข่อยเมีย
เจ้าเศร้าอีหยังใหญ่
ข่อยเมียน้ำกัน
สีเมียหยังกระดอกกระเดียมาเด้อผู้ใดยังไก่ไปไก่มาเขามานั่งก็เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ย เออมามามา
จ้า
มาเบิ่งแนวแปลกประหลาด
บ่แม่นแนวแปลกประหลาด
เอาบ่แปลกจีใหญ่
เฮาบ่แปลกดอกนาง
บ่แปลกจะได้ขนตามาเน่าแต่ปฏิว่า
ขนตากว่าแม่นหางปลาคอ
นี่แหละจังไม่ได้ควักยาก
บ่แมนกดลูกแบดห้างตัวนี้
เออ เมื่อกี้นี่เพลงอีหยังแน่ก่อเฮือ สาวกาฬสินธุ์ลำเพลิน
กระเชิญเที่ยวอีส
เชิญเที่ยวอีสาน
เชิญเที่ยวอีสาน
แล้วก็เชิญเที่ยวกาฬสินธุ์
แล้วก็เชิญเที่ยวกาฬสินธุ์
นั่นเร็ว
เห็นบ่คิดฮอดสมัยอันย่ำเขาแต่งงานย่ำเขากินดองเนาะใหญ่เนาะ
เป็นจังได
เอาเขาลองเพลงครูต้องไปเห็นบอกเขาลองเพลงครูได้บางงานนี่
เพลงครูในร้องจังไหนร้องสองคนจังสิติ
ว่าอีหามึงครูนึงกับมีสองตัวเนาะ
โอ้
คันสามกับว่ามันคู่ตัว
มันเป็น
เออ
เมื่อหันผ่านไปกับนักร้องใหม่ของเฮา
จ้า เดี๋ยวไม่มึงมาดังเอาบอกไม่ด้วยนะ
ฮัลโหลฮัลโหล แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8
เออมาคือขายน้ำปลาแท้ขาย
มันก็รถขายน้ำปลาแต่ปั๊บจังไหนพ่อแย่นี่แหม่
ขายจะได้ขายน้ำปลา
เอาจังสิ
โอ้
ขายบ้างดู
เดี๋ยวนะฮัลโหลฮัลโหล
ลองมึงดูละ
อาด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาด้วยไปน้องเด้อหางแมงผู้หางแมงผู้โอ้ยคือขักเปลี่ยนเอาดอก
อีหาก็เป็นขายเมี่ยงกู
คือว่าคือใจใหญ่ เอาอันนั้นล่ะมันมวนแล้ว
เอามาโลดนี่มาเปลี่ยนกันกับตู้เอี้ยนี่มา
เออไปเอาพุ่นก็ได้ดอก
เปลี่ยนอย่างไม่คือว่าเปลี่ยนหน้าเจ้าของนั่นออก
เอานี่เอานี่
มันคืออีหลีเด้
เออมาพี่มาเมื่อกี้นี่เขาลองเพียงครูไปแล้ว สูสองคนในฐานะเป็นน้องใหม่
ว้ายมาต้องห่วง
เอา
ประเภทร้องเพลงนี่โอ้ย
จะมีมาลองน้ำเขาอยู่บ่ใหญ่
อีห่ามันกูกับนักร้องได้นี่
กูเบิ้งไอ้อีนี่บ่เป็นตาล่องเป็นเด้
วะ
เป็นหยัง
เป็นตาหากเป็นเป็น
ลองเลยสู ลองเลยเอียสิเต้นใจ
เออสู
เป็นตาอัน
คันเป็นสูเก่งอีหลีนี่เอี้ยสิรับเขาหน้าตัดสินเลย
เป็นหยัง ที่โอ้ยนางเขาต้องร้องเพลงครูดิ
เอา แม่นเขาเองเป็นตลกไหม
เดี๋ยว ออกจากสายระบบระบบ
สิให้เขาเรียนนาฏศิลป์ต่อ
เออ
เออ
เขาต้องแสดงความสามารถประสันเขาไม่ได้เรียนต่อเด้นะ
รอจะ
ร้องเพลงไหนใหญ่ข่อยบ่เคยร้องจักเทีย
โอ้ยเพลงใหม่ล่าสุดออกใหม่ล่าสุดไม่ได้เคยได้ยินสิ
ไม่ล่าสุด
เออ
เพลงไหนน้อบัดนี้
เอามาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ ไม่เคยได้ยิน
มันร้องผู้เดียวเพลงนี้บ่เป็นเพลงครู
ที่ เพลงใหม่ล่าสุดล่ะ
ต้องเป็นเพลงนี้แน่นอนเลย
เพลงไหน
รักควรมีสองคนเขาลองดังคืออย่างนี้
โอ้ย
มันมาจังไหน
ลองมึงดูลองมึงดู
เอามาดู
เธอ
นั่นจำว่าได้แล้ว
เธอเสียงขึ้นดังดิเธอเธอ
เออ
เธอ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ถ้าเธอบ่ฮู้สึก เขามีคนใหม่ แอบแชท แอบคอ
เดี๋ยวเนี่ย
เอาท่อนฮุกคันไหม
เฝ้าเอาซะอีปอบมึง
ใครก็ร้องว่าเป็นเพลงหยังสันไม่ล่าสุดเจ้านั่น
นุ่มนั่งเข่าสาวหน้าเกียร์
โอ้ยเขาว่าไม่เขาเสลียตั้งปี62แล้วแม่
ล่าสุดที่ตีใหญ่
ก็เรียนรถแล้วว่าไม่น่าเรียน
คือเอามาเล่นสุปีแท้ข่อยบ่เคยได้ยินจักเทีย
เออให้มันเรียนให้เบิ่ง
ไอ้สิเป็นผู้ชายเด้อล่ะ
ฮะ
เออ
ผู้ใส่บ่
ตัวเป็นแบงยิง
ผู้ใส่บ่คือปานใดอายมันต้องถอดวิกออก
อ้าวบัดนี้แท้แม่โตเป็นกระเทยกีฬา
เอากระเทยละเอีย
บ้า
โอ้ยอีห่ามึงจะกู
โอ๊ย ได้ลูกแกคนแล้ว
สอง จะไปไกลเด้อมึง
คือผู้ใส่เหรออ้ายบัดนี้
เอา แต่งตัวจังสีพ่อแม่นกกูเป็นกระเทยได้นั่ง
เป็นหยัง
ฮะ
แต่งเป็นโมเมียกูซื่อๆเนี่ย
โอ้
เอานุ่มหน้าขาวสาวหน้าเกียใหญ่
ย
เอออะ
กูอยากเห็นหน้าลูกมันเด้
เต้นใส่นะ ฮะ
คู่กับคู่
เนี่ยก็เต้นใส่ในเด้อ
ให้เต้นใส่
ไปเต้นซอยมันไป
ไปสินั่งเบิ้งของแปลก
บ้านของพี่ทำนา
คืออีหลีตัวนี้
ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
คืออยู่ สู้เขาเด้อ สู้เขามิกกี้สู้เขา
ไม่หนังใหญ่
อีหาสุดโผดมันก็จะเพลงครู
เอาเพ่งครูร้องจะคน
สอง
สองบอก
เพลงครูบ้านนี้ต้องผู้เดียวตี
ค่อยเป็นหยัง
เอาเป็นแม่ยิง
ว่าเป็นไม่ยิ่ง
เอาอันนี้นี่บ่ทันเข้าใจอยู่ที่สู
มันเข้าใจได้ใหญ่เพลงครูเนาะจังไง
บอ อย่าเฝ้าเด้อใหญ่ให้คอยจูนสมองก่อน แม่หยังถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปคือว่าจุดทูบค่ะ
ยับเข้ามาใกล้ๆให้เพิ่นไทย
นะมันอะไร
บอก
กัน
อาสายเสียงก็ได้พี่น้องขออนุญาต
ขออนุญาตบ่ได้ใส่แมสนะคะเพออายุไก่คนอยู่ พี่น้องยับปากเด้อบ่ข่อยกะสิบ่หายใจ
ค่ะโอ้ดีใจละละ ดีใจละ
พอแล้วเม่มเพิ่นเต็มแล้วคุณ
เอาต่อเขา
เฮ็ดจังไดใหญ่ข่อยบ่เคยร้องจักเทีย
เอาเพลงครูนี่เนาะเพราะตาใหญ่เรียกร้องท่อนแรกจบปุ๊บเหมือนเชือกสวนคือเลยน้องก็ทำนากีเฮียขายกีเฮียมาซื้อข้าวกินสวนปั๊บคือเลย
ง่ายปะนี่ข่อยก็ฮู้จักไปเล่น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 
ไป
ให้มันสมเด้อ
เจาะ มุกคู่ด้วย
มา
น้องก็ทำหน้าที่ ใหญ่
โอ้ยจะนึกปืนขักปืนเนี่ยถ้าพระขบวนรับมึงรับเลี้ยงหน้าตัดสินเนาะอีผากมึง
คือสุกข่อยแห้งแท้
สุกแมงตีนกูจะเฮี้ยนนี่แหละ
เอาข่อยลองบ่ถือกซั่นบ่
บ่ถือ
เอาแบบคือว่าขึ้นเลยซั่น
เอามันก็ให้กูลองท่อนกูก่อนเสียนะอีแห่
โอ้ยเจ้าก็เว้าปั่นข่อยปึกข่อยฮู้จักอยู่เอาไหมเอาไหมซั่นใหญ่
โอ๊ย
เอาไหมใหญ่
เปิดไหมละ
เออ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
มามวนแท้
น้องก็ทำนาเกีย
สุดยอดเลย
ขายเกียมาซื้อข้าวกินนี่ถือบ่
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
น้องก็ทำนาเกีย ขายเกียมาซื้อข้าวกิน ถือบ่
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
มันลืมแล้วลงมันหลง ให้มันแก้ตัวมันสิแก้ตัวไหม
น้องทำนา เกียมาซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
อำนาเกีย
ปัดอีนี่คือรุ่นแรงแต่สัว
เศร้าเศร้าบ่ต้องหับเอามันนักเรียนน่ะตัดสินเอาแต่ข่อยผู้เดียวนี่ละเอี้ย
ว่ายังเจ็บแอวอยู่จะมันยันแห้ง
โอ้
เศร้าไป
เป็นกระเทยกับปึกพอแห้งละจะมาโง่แถนั่ง มันยังไปร่องตายตามเก่า เมียมึงพองผู้ให้พองไม่บ่ดัง
กระบอกข่อยร้องแต่เดียวเนาะ
โอ้มันซื้อเสียนะคนแหม่
เศร้าเรียนเศร้าเรียนก็สิเป็นจังสี่
เป็นหยังมัน
สูจะเรียนสนาตัดสินกาฬสินธุ์
ไปเอาไปเรียนยัง
ไปเรียนนาฏศิลป์สีล่มไปสั่น
เอามีอยู่ติ
ไว้กับสิบ่มีอยู่บ่สีล่มซอยสีไปสั่น ไปเบิ่งบ่
มันเป็นตะไปแท้
เอ็ดจะว่าไปขายตะบักฮุงให้ฝรั่ง
จ้า
เคยไปตะสีล่มซอยสองแหม
ไปเฮ็ดหยังเอี้ย
ไปขายตะบะฮุงสอหาหยังหน่อยนี่
สอหาจะแตกตีนี่ก็ได้
ไปบัดนี้ท่านเมิร์ดเด้ช่วง
vision ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ